สวัสดีค่ะ เราก็จะมารีวิวของใหม่นะคะ วันนี้เราตั้งกล้องใหม่นะคะ พอดีว่าแม่ปูที่นอนแล้วเนาะ ตรงนี้อาจจะมืดมืดนะ มันก็มืดอยู่แล้วนะคะ เราจะมารีวิวของใหม่กันนะคะ ซึ่งเราดีใจมากๆเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เอาเป็นตัวไหนกันนี้ ตัวนี้ก่อนเนาะ ที่จริงเราซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะ คือนาฬิกาทรายของเรานะ กับกาวนะคะ แต่ว่าเราเอาไปเก็บแล้วนะ กาวซื้อร้านเดียวกับอันนี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อก่อนกาว เป็นกาวน้ำใสนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าดีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องโทษด้วยเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกล้องลมนะคะนะ ที่จริงสีมันสวยกว่านี้นะคะ ถ้าความจริงมันมีเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กนะคะ เราเลือกเม็ดเล็ก จะเอาไปตกแต่งสกุชชี่นะคะ หรือไม่ก็เอาไปร้อยลูกปัดเนาะ เราชอบสีนี้มากเลยอะสีนี้กับสีนี้นะคะ ไปทำสกุชชี่ทำบลูเบอร์รี่ได้เลยแต่สีนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินนะคะ อาจจะอันนี้ เราชอบสีนี้ต่างหากเอาไปทำบลูเบอร์รี่สกุชชี่ได้เลย ก็จะมีสีชมพูสีนี้นะคะ เราขอไม่แกะนะไอตัวเนี้ย เพราะเราจะแกะ มันแกะได้นะ มันมีรอยอยู่นะตอนนั้นเราเห็น ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ ขอหาก่อน มันอยู่แถวนี้อ่ะ มันจะเป็นรอยให้แกะเลยนะคะ เอิ่มอ่า มันหายหัวไปไหน สี่สิบบาทนะคะ นี่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ กล้องเรามันไม่เคยโฟกัสเลย เปิดด้านนี้นะเราเห็นอยู่ ก็จะเป็นลูกปัดสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดสีนะคะ เราชอบมาก ลูกเล็กนะ ลูกใหญ่เราไม่ค่อยชอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของวิเศษค่ะทำทารำทำทอนกระบอกน้ำหันษาค่ะ นี่นะ กระบอกน้ำหันษาคำติดปากเราก็คือกระติกนะ มันก็เป็นกระติกน้ำอะไรแต่ไอ้นี่มันเป็นกระบอกอะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ ก็จะเป็นหน้าโดเรมอนนะ และกว่าจะสะสมสแตมป์ได้หลายเดือนมากเลยค่ะ อันนี้เราไปแลกมานะคะ เป็นเราชอบมากเลยอะถ้าใครรู้จักกระบอกน้ำหันษาทุกโลตัสเล็กนะคะ มันก็จะมีให้แลกเนาะ อันนี้สามร้อยดวงเนาะ เราแลกกว่าจะได้สามร้อยดวงนะ นะ ก็จะเป็นสองอันนะคะ มีลายนี้กับลายนี้ เรานึกว่าเขาจะให้มาสองอัน แต่เราชอบลายนี้มากกว่าลายนี้นะ ลายนี้มันยังไงไม่รู้ เรานึกว่าลายนี้มันจะเหมือนกันนะ แต่มีสองแบบนะคะ ก็จะดูกล่องก่อนเลยนะ สะสมให้ครบสองแบบ เออขอโทษค่ะ นะแต่นะ ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะคะ เราชอบลายนี้มาก ถ้าเขาให้ลายนี้มาเราจะขอพี่เขาว่าพี่คะขอลายนี้ได้ไหม <laughs> นะ มันสวยอะ่ะ เราจะเอาไปกินที่โรงเรียนนะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แพงมาก ต้องรักษาไว้ให้ดีดี <laughs> นะคะ เราขอไปแกะกล่องกันเลยนะ มันไม่มีสกอตเทปติดมาให้นะคะ ถ้าใครแลกได้ ไปแกะกันเลยนะคะ ค่ะได้แล้ว เนี่ย นี่ เออ กลัวมันเสีย งั้นเราขอไปแกะกันนะคะ อ่าฮ่า มาดูของใหม่กันเลยนะคะ อันนี้แค่เบื้องต้นเล่นๆนะคะ ค่ะ เรานึกว่า มันจะเปิดแบบเปิดตรงนี้เราก็ใส่หลอดนะ ที่ มันเราโง่จังมันก็ต้องใส่น้ำด้วย เออกด อ่า น่ารัก มันน่ารักตั้งแต่นี้แหละ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นให้ เอิ่ม ใส่หลอดดูดหรือเปล่านะคะ อันนี้อะไร อืออะไรเหรอ มันคืออะไรเราก็ไม่ทราบนะ มันคืออะไร เออ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ เราเข้าใจแล้วนะ ให้เราเปิด ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนใส่น้ำเนาะ น่ารักเวอร์นะ เราชอบมากเลย อันนี้อะไรอีก อืม ช่างมันเถอะ เอิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เรารอคำตอบหรือคอมเมนต์อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ